English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X
Feet แปลว่าเท้า cold แปลว่าเย็น แล้ว get cold feet เท้าเย็นหรือเปล่านะ Get cold feet เป็นสำนวนที่แปลว่าประหม่าหรือแบบ nervous คืออยู่ดีๆเนี่ยก็เกิดกลัวขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะ เช่น I was thinking of trying that ride but I got cold feet คือตอนแรกเนี่ยก็คิดอยู่นะคะว่าจะลองเล่นซะหน่อย แต่ก็อืมอยู่ดีๆ เกิดป๊อตขึ้นมาแล้วค่ะดูออกอ่ะหรือจะบอกว่า don't get cold feet try it first อย่าเพิ่งกลัวไปนะคะ ลองก่อนอ้อหรือกลัวเรื่องอะไรบอกได้เลยค่ะ I'm getting cold feet about this คือก็เริ่มกลัวๆขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ เรื่องนี้เนี่ย เครื่องเล่นเนี่ยแหละ เหมือนเครื่องเล่นที่นี่แหละค่ะ ตอนแรกก็ว่าน่าตื่นเต้นดี แต่ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนใจแล้วค่ะ get cold feet อยากขอกลับบ้านก่อนนะคะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X และสยาม Amazing Park ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ